ได้มาโปรโมทนะคะได้มาสนับสนุนเรื่องของมาตรการให้ SME เนี่ยเข้าสู่ตลาดจัดซื้อจัดจ้างของทางภาครัฐ ที่เราเรียกว่าชื่อย่อว่า THAI SME-GP ซึ่งมาตรการนี้นะคะเป็นมาตรการที่จะช่วย ให้โอกาสเปิดโอกาสให้ SME เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งถือเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะ มูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้า SME ของไทยเนี่ยสามารถมีส่วน แบ่งตลาดจากตรงตรงนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการสร้างโอกาสที่ดีทางเศรษฐกิจให้เขานะคะ สร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับ SME ด้วย วันนี้เราก็เลยมาจัดงานค่ะ เพื่อที่จะทำให้หน่วยงานจัดซื้อจัดจ้างนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยได้รู้จักกับตัวผู้ประกอบการ SME ซึ่งเขามีศักยภาพคนที่เขาพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกทางภาครัฐแล้วนะคะ ซึ่งกว่าที่เขาจะมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยทางสสสสวร่วมกับราชภัฏสวนสุนันทาก็ได้มีการพัฒนานะคะผู้ประกอบการให้เขา มีคุณภาพสินค้าที่เป็นที่ได้รับการยอมรับนะคะมีการเข้าใจในเรื่องของระบบการจัดซื้อจัดจ้างของทางภาครัฐ การเตรียมเอกสารอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับหน่วยงานภาครัฐได้ค่ะ
SME เนี่ยเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จาก เราเราเทียบสัดส่วนให้เห็นมาเนี่ยเราพบว่าจากข้อมูลนะคะพบว่าสัดส่วนการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐของ SME เพิ่มขึ้นจาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสี่ มาเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตอบรับมาตรการนี้นะคะ
การตอบ
แล้วทางสสวเองเนี่ยเราก็มีความ มุ่งหวังอยากจะผลักดันให้สัดส่วนเขามีโอกาสเข้าถึง
ถ้าเกิดตัวเนี้ย
ก็จะสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจของ SME เพื่อสร้างให้เขาสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะปัญหาของผู้ประกอบการ
รับทราบถึง
เราก็เลยจัดกิจกรรมที่จะทำให้เขาเนี่ยได้มีความรู้เชิงลึกในการอ่าน ที โอ อาร์ ในการเตรียมเอกสาร ในการใจอยากจะเป็นผู้ค้าภาครัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ทะเบียนสนใจ
สามพัน ราย แต่ที่เข้าถึงการ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารโรงพยาบาล ผู้บริหารองค์กรภาคเอกชน ผู้ประกอบการ SME สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของจังหวัดเชียงราย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาจัดกิจกรรม THAI SME-GP Road Show ที่จังหวัดเชียงราย เพื่อเชื่อมโยงตลาดภาครัฐเอกชนของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือณจังหวัดเชียงราย ซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อม และมหาวิทยาลัยเราและแพร่
พยา
มีผู้ประกอบการ SME เป็นกลไกสำคัญ กิจการที่เป็นนิติบุคคลสามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ เป็นศูนย์รวมของผู้ซื้อภาครัฐที่จะคึกคักเพราะว่าเรามีสินค้าที่เป็นของ SME มาให้หน่วยงานภาครัฐทุกท่านเนี่ยได้ดูได้ชม
กดปุ่มได้เลยค่ะ และตอนนี้กิจกรรมไทย และในลำดับต่อไป ทุกท่านที่อยู่ด้านบนเวทีจะยังคงอยู่บนเวทีนะคะ และในช็อต